จากนางเอกดังสู่ผู้จัดลูกหนึ่งสวยแซ่บเป๊ะในวัย 45 ปีโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน ฝากผลงานดังๆไว้อย่างมากมายสำหรับนางเอกหน้าเด็กตลอดกาลเจี๊ยบโสภิตนภาที่ปัจจุบันผันตัวเป็นผู้จัดมากฝีมือผลิตละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องและต้องบอกเลยว่าแม้งานจะหนักงานยุ่งแค่ไหนแต่สาวเจี๊ยบในวัย 45 ปีก็ยังคงให้ความสำคัญกับหน้าตาและดูแลรูปร่างอยู่เสมอโดยเธอหมั่นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์จึงไม่แปลกใจเลยที่ทุกวันนี้สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเพราะล่าสุดเจี๊ยบโสภิตนภาได้ควงคุณสามีไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ทะเลพร้อมอวดภาพแซ่บๆเป็นชุดว่ายน้ำซีทรูสีดำมีความแหวกเว้าช่วงลำตัวเผยให้เห็นผิวขาวๆทะลุเสื้อกับรูปร่างที่ดูแลอย่างดีและไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นโหมดแซ่บของเธอแต่ต้องยกนิ้วให้เธอเลยจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ